เป็นวิทยากรเนี่ยท่านต้องรู้แล้วสองหน่วยงานเนี่ยเขากำกับดูแล เพราะผมเชื่อว่าจังหวัดคัดตัวเป้งๆมาเนี่ยห้าท่านที่มานั่งเนี่ย เป้งๆเลยอ่ะ ถึงจะอาวุโสแล้ว แต่ผมว่าก็ต้อง ไม่ใช่ นั่นธรรมดา นะครับ เขากำหนดใหม่แล้วตามข้อบังคับ เขาเริ่มสิบห้าถึงสามสิบเมื่อก่อนเขาแค่ยี่สิบห้า ปัจจุบันนี้ปรับเป็นสามสิบแล้วนี่คือของใหม่ ของกระทรวงสาธารณสุขดูแลสมาชิกยุวชาติเราเรียกสมาชิกยุวชาติในโรงเรียนตั้งแต่ป ปอะไรปอะไรตั้งแต่ มันไม่หนักแน่นเลยครับ ด้านนู้นไม่พูดอะไรเลย ตะลึงในความหล่ออย่างเดียวจ้องมาอย่างเดียว ตาแป๊วจ้องมา เออเดี๋ยวขออนุญาตลงข้างล่างเขาจะ ได้ตอบกันเยอะ นะปหนึ่ง ถึงมหก นะครับมหก มีกี่ระดับ เอออย่างเงี้ยชื่นใจ แปลเป็นเรื่องก่อนแท้ นะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ เป็นสองหน่วยงานที่กำหนดเป็นในข้อบังคับอันนี้บอร์ด ของระดับประเทศ บอร์ดบริหาร นายแผนวรรณเมธีเป็นเลขาปัจจุบัน รู้จักนายแผนไหมครับ ผู้หญิงผู้ชาย ถ้าบอกผู้หญิงก็น่าดูเพราะผมบอกนายแผน ถ้าจะบอกผู้ผู้หญิงแล้วเรียบร้อยเลยแปลว่าเพิ่งตื่น ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว พูดง่ายเยอะ ให้ แค่เขาหน่อยเลย เกินแปดสิบ ไม่ถึงร้อยก็กว้างอยู่ดีอะ เก้าสิบกว่าแล้ว แต่ท่านก็ยังแข็งแรงเดินได้ปกติ เคยให้พวกเราที่เคยไปเยี่ยมผมเคยพายุวชาติดีเด่นไปเยี่ยมตอนสมัยอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเอา รู้จักยุวชาติดีเด่นไหม วิทยากรรู้จักไหม แล้วที่นั่งมีใครดีเด่นบ้าง อ่าทำไมจึงไม่ส่งหรือดีไม่พอ ดีไม่พอเพราะนั้นก็อย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวทำดีพอเมื่อไหร่แล้วค่อยทำเพราะมันเป็นโล่พระราชทานใช่ไหมโอเค ทราบนะทราบนะว่าเขามีการแข่งขันประกวดยุวชาติดีเด่นนะโอเค นะครับ พอดีมันบังเนาะ ผู้อำนวยการสำนักงานยุวชาติสภากาชาดไทยก็เป็นเลขาว่านี่คือบอร์ดใหญ่ มาดูใกล้ตัวของท่านนะ อันนี้ของเก่าเล่มเก่า เก่าตรงไหนบอกผมเลยดิ เปลี่ยนนิดหน่อย ถูกต้อง ขออนุญาต เติมน้ำ ดื่มเพราะว่าไม่มีคนเสิร์ฟ ปกติเป็นผอ.ฝึกหน่วยบริการเข้ามาเสิร์ฟ พอสัมมนาไม่มีหน่วยบริการก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง น่าสงสารนะ เออ อ่ะ กระหายไหมครับ ดื่มพร้อมกัน ขออภัย ผม บรรยายแล้วผมต้องดื่มน้ำ เมื่อตอนหนุ่มๆไม่รู้ใครเคยฟังผมผมเล่ามาสี่สิบปีแล้วเมื่อตอนหนุ่มๆผมก็จะ ดื่มบุหรี่สูบบุหรี่เยอะจัดวันละสองซอง แล้วเราต้องบรรยายแล้วก็มันก็คอแห้งเราคิดว่าเพราะบุหรี่เราก็เลยเลิกเลิกตอนอายุสามสิบเอ็ด แต่ก็ยังไม่หายยันปัจจุบัน ก็เลยมาวิเคราะห์ไปลองยืนบรรยายอยู่หน้ากระจก อ๋อได้สัจธรรม พอเดาออกไหม เพราะอะไร
พูดเยอะ
ผมเป็นคนปากกว้าง เวลาพูดแล้วลมมันคงจะเข้าเยอะมันก็เลยทำให้คอแห้งง่าย นี่คือการวิเคราะห์ตัวเอง นะ ผมเลยต้องดื่มน้ำอ่ะขอดื่มอีกครั้ง มันก็เลยเป็นที่มาว่า เวลาอบรม หน่วยบริการจะต้องเสริมน้ำ บางหน่วยก็ไม่รู้ประชดหรือเปล่า ยกมาทั้งขวด พร้อมกับแก้ว ก็ต้องขอไปท่านอาจจะกระหายน้ำก็ลุกออกไปได้นะครับข้างนอกเนาะไม่เป็นไร โอเค ก็เปลี่ยนจากเขตพื้นที่ ที่ผอ.เขตหนึ่งเป็นเลขา พอปรับใหม่เล่มนี้หกสองใครเป็นเลขาครับ เออ ตามไปด้วยกันครับ อย่าเพิ่งหลับ พอดีมันติดพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ขออนุญาตขยับหน่อยสิคุณขยับหน่อยคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยตั้งแต่เช้า ขอบคุณ เดินเยอะๆหน้าท้องได้ลด ขอบคุณมาก มือผอ.กลุ่มไหนครับมากี่ท่าน ยกยกยกสูง อ่าตั้งยี่สิบจังหวัดทำไมหายไปไหนหมด ฮะ
สงสงคราม
แปลว่าผออุ่มผอกลุ่มลูกเสือไม่สนใจเลยเหรอ อ่าก็แกล้งแซวอยู่ ไปสมุทรสงครามเขาเขามีงานซ้อนเขาเลยให้ทีมมาแทน เมื่อวานพอโอลาก็ไปเปิดอยู่ที่สมุทรสงคราม เห็นอยู่ในเฟซอยู่ เมื่อวานก็ ท่านใส่เนคไทสีเหลืองนะลงเฟซ นะครับ ตอนเช้าเปิดที่ศูนย์กฐิน เรื่องระเบียบแถว ตอนบ่ายก็ท่านก็ไปเปิด วันนี้บินมาเพื่อเปิดที่นี่ ท่านก็เลย อาจจะเพลีย อ่ะนี่คือ บอร์ดของจังหวัด นายกยุวชาติจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ โอเคนะครับผู้ทรงคุณธรรม ก็มีทุกบอร์ด อันนี้ก็จะบอร์ดของ จังหวัดมาของ ศึกษาธิการจังหวัดท่านศึกษาก็จะเป็น นายกยุวชาติศึกษาธิการจังหวัดก็ต้องมีบอร์ดของศึกษา ล้อจะบอร์ดใหญ่มามีผู้ทรงคุณธรรมมีกรรมการเหมือนกันหมดเลย นะแต่บอร์ดของเขตก็ของ พื้นที่ เหล่านี้ กรรมการส่วน จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นโรงเรียนใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใช่ป่ะ ต้องมี ไม่เกินกี่โล อ่าเห็นไหม จำไม่ได้ ผมก็จำไม่ได้ แล้วทำไง ก็ต้องไปเปิดดูเท่านั้นเอง ผมไม่บอกแล้วเดี๋ยวท่านไม่เปิด ไปเปิดดูเอง ก็ต้องมี ต้องพิคัดโรงเรียนที่มีหมู่ยุวชาติเอามาเป็น กรรมการ ผมเน้นตัวเหลือง หน่วยงานเหล่านี้สามารถแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของตนเองศึกษาธิการจังหวัดมีแต่งตั้งบุคลากรในโรงไอ้ในหน่วยงานของท่านเป็นเจ้าหน้าที่ยุวชาติ ตามสมควร ไม่ใช่แต่งตั้งทั้งสำนักเลยรวมทั้งคนขับรถอะไรด้วยไม่ใช่ นะครับ ก็ต้องดูตามสมควร นะ โอเคนะครับ อันนี้คือเครื่องหมาย ศักดิ์และสิทธิ์ที่ท่านสามารถหามาประดับได้ เดี๋ยวผมจะพูด นะจำให้ดีนะ ศักดิ์และสิทธิ์ที่ท่านสามารถหามาประดับได้ อันนี้ไม่ได้รับการแต่งตั้งท่านมีสิทธิ์ไปซื้อเครื่องหมายนี้มาประดับ